บาดเจ็บมานะสิแล้วดูสิ
พี่เข้าไปก่อนเล้ยพี่เป็นพี่นะเข้าไปก่อนเลย
โอ ยจะตายอยู่แล้ว โอ้ย
ผู้ชายซะด้วยอะสิ แล้วพี่ก็ไม่เคยด้วยงั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อนนะ
โอ้ โอ้
ตายน่าสงสารเชียวพระคุณแม่
โอ้ โอ้ย
อุ้ยตายคงจะเจ็บปวดเลือดไหลเป็นโลหิตเลยพระคุณอุ้ย
โอ้ โอ้โอ้
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเจ็บตรงไหน
โอ้ โอ้ เฮ้ย
บอกก้อนเงินสิ เจ็บตรงไหน
เพื่อนมือใครวะสวยหรือไม่สวย
ฮะ คนแก่ว่ะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้วนี่
โอ้โอ้
พ่อคุณ
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
อุ้ยตาย
เดี๋ยว
แหมแทบถีบกูเลย
เพื่อนโว้ย
ฮะ
มือใครวะเนี่ย
คนสวยว่ะ
โอ้ยค่อยยังชั่ว โอ้โห
โอ้ ยโอ้ยโอ้
เจ้าชู้จริงนะ
ย โอ้ย โอ้ย
และไอ้นี่ก็เป็นเฮียอะไรล่ะเนี่ย ทำไม
ไม่เล่นแบบพระเอกเขาแล้ว
จะเล่นทำไมรูปร่างอย่างมึงน่าเล่นเหรอฮะแม่จะเล่นเป็นพระเอกจะเข้าไปหานี่แค่นี้กูก็เคืองแล้วรู้ไหม
เอา
ทำไมนี่เราเข้ามาหมู่บ้านพระโสปะเนี่ย นี่แม่สีไพรหรือเปล่าหรืออาละแต่
เขา
ฉันก้อนเงินจ้ะ
ก้อนเงินด้วย
ก้อนเงินชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหมอะ
ชื่อเล่นชื่อก้อนเงิน
ใช่
ชื่อจริง
อาระแต
โอ้โห อาราแต
กูว่าจะไม่ดูอีกแล้วแม่สีไพรถ้าอาละแต่รูปร่างอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูท่าทางเขาจะโกรธมึงนะ
เอาแล้วทำยังไงเมื่อกี้ว่าเขาไว้เยอะด้วย
เออไปว่าเขาได้ยังไงเขาอุตส่าห์ช่วยเราไว้เนี่ย
เอาไงดีเพื่อน
ไปขอโทษเขาสิ
กูพูดไม่เป็นเมื่อกี้ว่าเขาไว้เยอะ
นี่มึงพูดหวานๆกับผู้หญิงไม่เป็นหรือยังไง
เออ
เดี๋ยวกูสอน
จะดีเหรอ
ก็ดีที่ต้องขอโทษเขาก็จะได้ช่วยชีวิตเรา
เขาต้องหายโกรธกูนะ
เออ
เออกูต้องพูดอย่างนั้นมั้งไง
ไป เดี๋ยวพูดคำไหนมึงตามคำนั้นนะเออคุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิงครับ
ทำไม
ที่ผมทำไปเมื่อตะกี้นี้
ต้องถูกเนื้อต้องตัวเปล่า
นิดหน่อยอย่าไปแตะอังเขามากนะ
ไม่กูไปโดนแขนกูกลัวเนื้อจะยุ่ยติดมือมาสิ
อย่ามาจับฉันง่ายๆนะ แหม กูไม่เปื่อยถึงขนาดนั้นหรอก
มึงนี่ก็ปากเสียจริงๆ
คุณคนสวยครับ
ทำไม
ที่ผมทำไป
นี่ดีว่าเรียกคนสวยนะเนี่ย
ที่ผมทำไป
ผมรู้เท่าไม่ถึงการ
ผมรู้เท่าไม่ถึงการ
ถ้าหากมาดแม้นคุณผู้หญิงโกรธผม
ถ้าหากว่าแม้คุณผู้หญิงโกรธผม
จะทำยังไง
จะทำยังไง
ที่จะให้คุณหายโกรธ
ที่จะทำให้คุณหายโกรธ
ถ้าคุณไม่หายโกรธผม
ถ้าคุณไม่หายโกรธ
คุณตบหน้าผมสิครับ
จะดีเหรอ
ผู้หญิงที่ไหนเขาจะทำเล่า
และยายคนนี้ตบผัวตายมา3 คนแล้วนะ
ไม่มีแล้วเขายังโสดยังสาวยังซิงอยู่เนี่ย
แม่นางถ้าแม่นางไม่หายโกรธตบหน้าผมสิครับ
ฉันน่ะถึงว่าไม่ใช่คนสวยแต่ว่าฉันก็เลือกนะจ๊ะจะให้ฉันไปตบเธอน่ะฉันทำไม่ได้ ไม่ได้
แต่คุณต้องทำได้
แต่คุณต้องทำได้
ไม่ได้
แต่คุณต้องทำได้
แต่คุณต้องทำได้
ไม่ได้
แต่คุณต้องทำได้
แต่คุณต้องทำได้
นี่
เป็นไงบ้างเพื่อน โอ้โห ดูปากเจอ
บอกว่าทำไม่ได้
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไม่ได้
ไม่นางเอ่ย หายโกรธหายโกรธหรือยัง
ทำไม โอ้ยว่าฉันไม่เยอะอีแค่นี้จะให้ฉันหายโกรธเหรอไม่ฉันไม่หายโกรธ
คุณครับ
คุณครับ
ถ้าหาว่าคุณไม่หายโกรธผม
ถ้าหากว่าคุณไม่หายโกรธผม
ตบผมแล้ว
ตบผมแล้ว
ยังไม่หายโกรธผมอีก
ยังไม่หายโกรธผมอีก
คุณถีบหน้าผมสิครับ เขาไม่ทำหรอกผู้หญิงที่ไหนก็จะไปทำแล้ว
จะดีเหรอ ไอ้ห่ามึงให้ถีบไปเหรอ
ไม่ทำหรอก
มึงทำอย่างนี้สักกูเครียดเลยนะเนี่ย
เอาเถอะนะ
เดี๋ยวขอเป่ายานัดกันนะไม่เครียด
เขาเป็นผู้หญิง
เครียดไม่ได้เครียดต้องเป่ายานัดก่อน
กุลสตรี
แหมอย่านัดมึงเลยเนี่ย
แม่นางครับ
มีเป่ายานัดอีก
ทำไม
ในเมื่อแม่นางตบข้าพเจ้าแล้วยังไม่หายโกรธถีบสิครับ
ไม่ฉันทำไม่ได้
แต่คุณต้องทำได้
แต่คุณต้องทำได้
ก็บอกว่าทำไม่ได้ไง
คุณต้องทำได้
ฉันบอกว่าฉันทำไม่ได้
คุณต้องทำได้
โถ่ช่วย
เดี๋ยวป้าแทงเพียวเหนียวเผื่อเหนียวเลยมึงบอกไม่ถีบไง
จะได้รู้ว่าเขารักเราจริงไง
อ๋อนี่ ลองใจเล่นใช่ไหมเนี่ย
อย่าเคืองค่ะหยอกเล่นหยอกเล่น
แล้วคนนู้นนะ
นี่เป็นพี่น้องกันเหรอครับ
เป็นพี่คนนั้นเป็นน้องจ้า
ชื่อก้อนเงินเหรอครับ
จ้า
แล้วคุณคนสวยมีชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อมะขินจ้ะ
ชื่อมะขิน
จ้ะ
พอดีว่าผมเองเนี่ยถูกเขาทำร้ายมา ก็
แสดงว่าไปขึ้นบ้านใครเขาก็คงขับฟันมาละสิ
ไม่ได้ขึ้นบ้านใครเขาหรอกครับพอดีเจอพวกมหาโจร
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ทำร้ายมา
มาไล่ขับฟันทำร้ายผมมาครับ
โอ้เขาโดนทำร้ายมานะน้อง
โอ้น่าสงสาร
ถ้าหากว่าไม่รังเกียจ ผมอยากจะขอรักษาตัวที่บ้านของคุณมะขินก่อนได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะถ้าหากแม้ว่าคุณน่ะรักษาตัว หายดีแล้วแล้วคุณก็ กลับบ้านคุณก็ได้
ตายเดี๋ยวก่อน
กลัวกลับไปตอนนี้เดี๋ยวพวกโจรมันดักฆ่าอีกครับ
มากิน
จ๋า
จะดีเหรอจ๊ะเขาเป็นผู้ชายนะจะให้เขาอยู่เหรอ
พี่ แต่เขาบาดเจ็บมานะพี่นะ
เขาบาดเจ็บ แต่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตี
เราเป็นมนุษย์ด้วยกันช่วยเหลือกัน
5ตื่นแต่เช้าไปเลยครับ
ตี 5ต้องไปเลยนะ
เดี๋ยวตี 4ไปเลย
อ่ะงั้นก็ช่วยเหลือเขาไว้เถอะนะ
ค่ะ
สวยเหลือเกิน
เห็นแก่เพื่อนมนุษย์
ใช่
โอ้ยยังเจ็บอยู่เลยอะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนจ๊ะเดี๋ยวจะใส่ยาให้นะ
เดี๋ยวอยู่พักก่อน
พี
เจ็บตร่งไหนหรือเปล่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
จะรัก มะขิน
จริงหรือเปล่า
อยากอยู่กิน ด้วยกัน
เผาอะไรเนี่ยอยู่เนี่ย
มีความสุข
มูเซอร์
ผูกพัน ไม่แปรผัน ไกลพ้น
จะช่วยรักษา บาดแผล
โอ้ เจ็บ
แล้วให้พี่แก้ผ้าซัก
แก้เลยแก้ได้เลย
โอ๊ยไม่ใช่
เฮ้ย
เขาบอกให้แก้ผ้า
เดี๋ยว
ไม่ใช่
แต่ปัก
หมายความว่ายังไงอะ
หมายถึงว่าแก้ผ้าเสื้อเนี่ยจะไปซักให้แล้วเดี๋ยวจะหายามาใส่
อ๋อ
ใช
แผลให้
มันเปื้อน่เลือดไว้อย่างนั้นเถอะ
จ้า
พี่ก็นึกว่าจะให้พี่แก้ผ้า
แหม
และท้าไม่ได้โดยลิเกตัวนี้แก้ผ้าไวด้วย
สิ
ใจหายอะสิ
แล้วให้พี่ นอนพัก รักษา หลักเบื้องต้น จะดูแล ใส่ยา แล้วหาผ้า พันแผล
ดูแลให้ดีเลย
มาขินเขาดีแท้ๆมาดูแลเหลืองล้น
จับเนื้อถูกเตือนนี่จะเสียผีป่ะ
ให้
ไม่
เนี่ย
พี
ได้ไม่ได้
่ นอนพัก สักตื่น
จริงๆนะ
แล้วลุกขึ้น กินข้าว พี่รังเกียจ หรือเปล่าเพราะน้องเป็นสาว
พี่รังเกียจเลยจ้ะ
คนจน น้องมีผัก สวนครัว มะเขือถั่วแตงกวา
พี่ชอบ
อยู่บ้านนอก บ้านนา ต้องกินปลาร้าพริกป่น
เธอเป็นผู้หญิง
ไม่เคยมาชนบท
แสนดี ที่เธอนั้นมี เมตตา
ใจดี
หากเธอมีการ ศึกษา ไม่มีปัญหา ดิ้นรน
พี่ใช้คำเยินยอ มาเป็นข้อ กล่าวอ้าง มะขินกลัว จะทิ้งควาง เอาไว้ ที่ข้าง ถนน
พี่จะดูแล กันให้ตลอดให้สม เป็นยอด คุณพล
ขอชื่นใจหน่อย
คนน่ะ
จะรักเลย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
รักษาเธอ
เป็นยังไงบ้างเพชรดำ
ค่อยยังชั่วแล้วพระเจ้าค่ะขาข้าราชการไปตั้งหลายวัน
ไม่เป็นห่วงซะทับแย่
ตัว
พระเจ้านะ
เทพมนตรี
แม่
ลูกแม่
เชิญขึ้นมาประทับเชิญขึ้นมาประทับ
มาลูกมา
ถวายบังคมพระยาค่ะ พระเจ้านะเสด็จแม่ ถวายบังคมพระยาค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกการเดินทาง
มีอุปสรรคนิดหน่อยพระยาค่ะ
มีอุปสรรค เรื่องใดกัน
ระหว่างที่ข้าหม่อมฉันเดินทางกลับ มีกลุ่มโจรคิดลอบปลงพระชนเก้าหม่อมฉันเทพมนตรีพระยาค่ะ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะพร้อมด้วยท่านพี่
แล้วคุณพลสันติไปไหนแล้วดอกจอก
ถูกมหาโจร ฟันเป็นตายเท่ากันพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงพระยาค่ะ
พลสันติ
เหรอ
ทรงได้โปรดอาญาโทษไปพ้นเกล้า
ทำไมวะ
ในเมืองเรานี่
ทำไม
เป็นไร
ลักษณะว่าเหมือนจะมีมหาโจรอยู่ด้วยพระเจ้าค่ะ
มหาโจร
พูดใจดีนะมึง
กินเนี่ยทะแม่งทะแม่งและติดจมูกจำได้แม่นด้วย
มึงว่ากูไหม
อย่ากินตุ๊กแกร้อนท้อง
ทรงได้โปรด
โอ้
พี่
ขี้เกียจไปขุดเอามา
อันที่จริงแล้วการที่เก้ากระหม่อมรับสั่ง ให้คุณพลสันติไปรับเทพมนตรีกลับมานั้น ก็รู้แต่คนใน
พระเจ้าค่ะ
คนนอกหาได้รู้ไหม แล้วโจรมันจะรู้เรื่องได้ไงหรือพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
อาจจะเป็นเพราะว่า คุณโจรพวกนั้นน่ะ ไม่รู้สถานการณ์หรือไม่รู้ความจริงว่าลูกของเราเนี่ยเป็นใคร อาจจะปล้นสเปะสปะก็เป็นได้นะ
คงไม่สเปะสปะมั้ง
เอาเถอะพะยะค่ะ
เอาเป็นว่าถือเป็นการฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกันนะพี่นางนะ
ข้าหม่อมฉันก็ไม่เป็นไรแล้ว
ใช่
แต่สิ่งสำคัญ ข้าหม่อมฉันสงสัยเหลือเกินเสด็จแม่กับพระเจ้าน้าเนี่ยให้ทหารไปตามข้าหม่อมฉันกลับราชวังเป็นการด่วนเนี่ย มีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่าหรือพะยะค่ะ
ใช่เลย แม่มีเรื่องจะบอก ตอนนี้น่ะ พระเจ้านาของลูก เขาก็สละราชบัลลังก์ให้ลูกของแม่ได้ดูแลแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างต้องครบ ช้างแก้วบัลลังก์แก้วแล้วก็เมียแก้ว เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ามีสามอย่างครบถ้วน เจ้าก็สามารถขึ้นครองราชย์ได้ดูแลประชาชนแทนแม่แทนพระเจ้านาได้นะลูก
ถูกต้อง
จะให้ข้าหม่อมฉันนั่งเมืองแทนพระเจ้านา
ใช่
ถูกต้องและเทพมนตรี
พระเจ้านาก็ยังปกครองเมืองได้อยู่นะพระยาค่ะเสด็จแม่
สิ่งที่น้าเองตั้งใจเขาไว้ คิดว่าดีที่สุดแล้วล่ะเทพมนตรี
ลูก ทุกอย่างน่ะเป็นลายลักษณ์อักษร พระราชปรมาภิไธยของสมเด็จตาของลูกก็บ่งบอกอย่างนั้นเอาเถอะ เราพี่น้องกัน ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งอันใดใครครองก็ให้ความสุขประชาชนเท่ากันนั่นแหละ
ถูกแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่เรื่องสำคัญนี่สิ ลูกต้องเข้าพิธีราชาภิเษก เสร็จแล้วก็อุปภิเษกไปในตัวด้วยเลย นั่นก็คือ
คือ
พระเจ้านาเทพกัญญา จะมาเป็นพระมเหสีเคียงข้างของลูก
เป็นไรอีก
พระองค์ท่านจะ
น้าเองจ้า
อะไร
เป็นไร
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรพะยะค่ะเสด็จแม่ พระเจ้านะ
เทพมนตรี
จะแต่งกันยังไงก็เป็นน้าเป็นหลานกันเนี่ยเขาจะไม่นินทากันแย่เหรอ
ลูก ที่นี่ใครก็ถือกัน พระบรมวงศานุวงศ์ ย่อมแต่งงานด้วยกันเองนั่นถูกต้องแล้ว ถึงแม้ว่าเทพกัญญาจะมีศักดิ์เป็นน้าแต่เขาก็รุ่นราวคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคำโบราณท่านว่า เรือล่มในหนองทองจะไปไหนใช่ไหม
นี่พระหลาน
พระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเขาเห็นพร้อมต้องใจกันก็ไม่เห็นจะต้องขัดเลย
ท่านไงไม่เห็นมีใครขัดสักคนหนึ่งเจ้าก็อย่าขัดแม่เลยลูกเทพมนตรี
ก็ได้พะยะค่ะ เมื่อเป็นความประสงค์ของเสด็จแม่แล้วก็ท่านน้าที่ตั้งใจเอาไว้แล้ว ก้าหม่อมฉันคงขัดอะไรไม่ได้
ถูกแล้วล่ะ
แต่ว่า ก่อนที่ก้าหม่อมฉันเทพมนตรีจะสละโสด จะแต่งงานกับพระเจ้าน้าเนี่ย ขอให้ก้าหม่อมฉันเนี่ย ประพาสป่าสัก7 วันก่อนได้ไหมพะยะค่ะ
ได้จริง ลูกเพิ่งเดินทางมาถึง และทำไมจะต้องรีบร้อนไปประพาสป่า ลูกอาจจะเคอะเขินที่พระเจ้านาน่ะต้องมาเป็นคู่ ฟังให้ดีนะลูก ผู้หญิงคนนี้น่ะ เขาต้องรักแล้วก็ดูแลลูกของแม่ ได้ดีกว่าแม่ซะอีกเพราะเขามีหน้าที่มากกว่าแม่ ถ้าอย่างนั้น
แต่ก่อนอื่นไปคะเสด็จพี่ ในฐานะที่หม่อมฉันเทพกัญญาเป็นคู่หมั้นของเทพมนตรี แล้วดูสิตอนแรกนึกว่าจะแต่งเลยที่ไหนได้จะขออนุญาตเสด็จประพาสป่าอย่างนั้นในฐานะที่เทพกัญญาเป็นคู่หมั้น เด็ดด้วยคนนะ ไปป่าด้วย ไปป่าด้วยอ่ะ
อย่าไปเลยมันลำบาก
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่เห็นจะลำบากตรงไหนเลย
ในป่ามันไม่สบายเหมือนก็อยู่ในวังในเมืองนะ
ไม่เป็นอะไร
ดูสิ
และเป็นผู้หญิงด้วย
มีเทพมนตรีที่ไหน ก็ต้องมีกัญญาอยู่ตรงนั้น
เทพกัญญา
ไม่ลำบากหรอก
น่ารักจะตาย
เทพมนตรี
พะยะค่ะ
นางว่าเจ้าอย่าไปเลยเพราะว่าคนเราใกล้จะแต่งงานมักจะมีเคราะห์อยู่ซะที่นี่ค้างซะที่นี่ซะก่อนเถอะนะ
มันจะเป็นอะไรไปล่ะพระเจ้าค่ะพระองค์
ว่ายังไงเพชรดำ
การประพาสครั้งนี้ไปเพียงพระองค์ลำพังอาจจะไม่ปลอดภัยแต่การครั้งนี้หม่อมฉันขออาสาไปพร้อมกระทั่งราชบุตร พระอนุชาของพระองค์หนึ่งนะพระเจ้าค่ะ
เทพทัตจะไปด้วยเหรอ
เสด็จพี่ถ้ามีเกล้ากระหม่อม คงจะไม่มีภัยอะไร
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อครั้งมา ก็เจอกลุ่มกองโจรก็ไม่มีใครมักจะช่วยได้
ใช่ทรงได้โปรดประยาโทษไปพ้นเกล้า
อะไร
ถ้าเป็นไปได้ หม่อมฉันน่ะ ขอไปกับพระองค์ท่านเทพมนตรีดีกว่า
จะไปทำไม
ท่านเม็ดดำ
เพชรดำ
พูดจา
ท่านเพชรดำพร้อมด้วย เทพทัตด้วยไม่ต้องเสด็จตามไปด้วยหรอก
นี่
เพราะภัยจะเกิดขึ้นกับคนที่ติดตามนี่แหละ
นี่เจ้าพูดอะไรนะ
ปากดีนะ
ไม่พูดยังไง
พูดจาเนี่ย
ฮะ
ไม่ดีเป็นกับตัวเองเหลือเกินเชียว
ไม่มีใครเข้าใจเราเลยอะ
เอาเธอเอาเธอเอาไปด้วยกันนั่นแหละ
เทพทัต
พระพี่นางว่ายังไงพระยะค่ะ
พี่ขอบใจที่เจ้าเนี่ยห่วงหลาน
ไว้ใจนะ
แล้วก็จะไปดูแลอารักขาหลานด้วยตัวเองเอาเถอะหลานอาจจะยังไม่ชินแล้วก็ตื่นเต้นที่จะมีคู่ครอง
พระเจ้าค่ะ
เราไม่ได้มีการบอกไว้ล่วงหน้า ถ้าหากว่าลูกจะไปแม่ไม่ห้าม เอาพระเจ้านะ หัดเรียกเทพกัญญาดีกว่านะลูกจะได้คุ้นๆต่อไปแต่งงานกันแล้วไปเรียกเมียว่าน้าตายแล้วน่าเกลียดตายเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูสิ เวลาเทพกัญญาเขินน่ะน่ารักน่าเอ็นดูเนอะ หูตาหน้าตาแดงไปหมดทีเดียวสมกันเอาอย่างนี้
น่าเหนื่อยใจ
ให้เขาไปด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
เราสองคนนะให้เขาไปเถอะ
แล้วก็ฝากเป็นธุระด้วยนะท่าน
ใช่
อย่าห่วงเลยพุทธเจ้าค่ะ
ฝากตามหาคุณพลสันติเขาด้วยก็แล้วกัน
หม่อมฉันจะตามหาเองพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าเจอก็นำกลับมา
ขอบใจมาก
แม่เข้าไปพักก่อน
พระพี่นางไม่ต้องเป็นห่วงด้วยพระยะค่ะ
ดูแลกันด้วยนะพี่ขอบใจนะจ๊ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะพระพี่นาง
แม้ไม่เต็ม
ฝากด้วยนะเพชรดำ
พุทธเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ
ใจแต่ง
มนตรี โอ้ย
ก็ ต้องแข็ง ใจตาม
หน้าไม่เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเนี่ย
หมดความสุข ความทุกข์มาลาม เหมือนเวรตาม
ไม่น่าไว้วางใจเลย
มาลา
ไม่นึกเลยว่าจะได้แต่ง
รักพิมพ์ใจ อยู่ยกยก
เทพมนตรี
ระวัง จะยก จะย่อง ต้องมาอุบัติ ขาดข้อง จะทำให้ต้อง ล้างยา จะทิ้งหล่อน แบบถอนยวง พิมพ์ใจ คงทวง สัญญา
เทพกัญญาอยู่ตรงนี้คุยกับใครเนี่ยเจ้าคุยคนเดียว
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ คือว่า พระเจ้านา คือ เทพกัญญา
เทพกัญญา มองดู
ผมช่วยอะไรไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ก็พอรู้ท่าที สังเกตตัวเทพมนตรี ดูเหมือนจะมีปัญหา หรือมีเมียเก็บ
เออ
ไว้กอดนอน
ไม่มีจ้ะ
หรือแอบซ่อนไว้ที่ไหน จะขอตาม ดูไกลๆ
จ้ะ
จะตาม สู่ไพรสู่ป่า จะตามไปเกาะไปกอด ไม่ให้ ได้หลอดสายตา
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
จะไปแน่ใช่ไหม
พระองค์ท่าน
แน่สิ
ถ้าจะไปแน่ พระเจ้านะ มันเคยอะ
โอ้ อะไรก็ไม่รู้
ถ้าจะไปแน่เทพกัญญาก็จะบ่นแล้วกันนะว่าลำบาก
เสด็จพระเจ้าค่ะ
หนูไม่บ่นหรอกนะ
จ้ะมันก็ไปเถอะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ฮะ อ๋อจ้าจ้าจ้าไปจ้าไปจ้า
รอด้วยอ่ะ